กราบสวัสดีครับผม MasterPrame ครับผมวันนี้เราเล่นเกม Terraria กันอีกครั้งหนึ่งครับผมกับซีรีส์ Terraria The Master นะครับผมไม่ใช่ เอาไปสวัสดีครับผม MasterPrame นะครับผมวันนี้อยู่กับซีรีส์ใหม่ครับผมกับซีรีส์ Terraria Brutal Mode เป็น EP ที่ 1 นะครับผมส่วนเนี่ยเรามี EP ที่0ครับผมกดได้ตอนจบคลิปนะครับผมนี่ EP ที่ 1 เนี่ย หลังจาก EP ที่ 0 เป็นการลองของไปนะครับผมเพราะว่า mod มัน Overhaul มันหายนะครับผมคือผมไม่ทราบได้เพราะด้วยเหตุผลประการใดทำให้ mod หลายๆ mod มันหายไปแบบนิดนึงนะครับผมก็เลยไม่เขาเรียกว่า full system กันเลยลองของไม่ได้ก็เลยเดี๋ยวสร้าง map ใหม่เล่นกันนะครับผมก็จะเป็นแบบนี้นะลุยเลย ไม่พูดเสียเวลาครับกดเล่นเลยนะ เริ่มใหม่แต่ต้นฮะ เอาแล้วนะฮะ <coughs> มีพังไหมเนี่ยนั่นไงมีพังซะแล้วนะผมอยากจะเปลี่ยนให้มันไม่มีวันพังได้ไหมผมว่ามันยากเกินนะแล้วผมก็ใส่เป็นโหมด Expert Mode นะฮะ มีต้นไม้พังด้วยหลังจากมี mod Overhaul ด้วยเนี่ยเพราะฉะนั้นมันก็จะนรกขึ้นอีกระดับหนึ่งนะครับผม บอกเลยว่าสุดแน่นอนนั่นชิบ ไม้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 นั่นไงลอยน้ำเลยนะ ชอบเสียงเพลงมันอะมันรีมิกได้หน่อยๆโอ้โหมีลงน้ำนะ โอเค อ๋อเราขึ้นได้เหรอ ปากกลัวสิครับรออะไร <coughs> เดี๋ยวตอนนี้หลังจากตอนแล้วเราได้ทราบแล้วนะผมว่า ในคืนหนึ่งเนี่ยเราต้อง เอาให้รอดนะครับผมก็คือต้องตอนเช้าอยู่ตัดไม้เก็บของให้หมดตอนเย็นก็ให้รีบลงถ้ำหรือหาของนะครับผมเพราะไม่งั้นมันจะไม่ทันการนะ ตอนนี้ ที่ขุดเราเหลือกี่เปอร์เซ็นต์วะเนี่ย ที่ขุดตอนนี้เหลือเอาไฟอยู่นะฮะ เราต้องฆ่าสลามสักตัวสองตัวนะฮะ หลังจากรอบที่แล้วนะผมได้ทำการ summon บอสแบบงงๆนะครับผมจะช่วย ฮะ ก็เลยทำให้เกิดความอะไรขึ้นแบบโดยไม่รู้ตัวนะครับผมก็ไม่เป็นไรนะฮะ ก็สู้ต่อนะครับผมเดี๋ยวสร้างใหม่ๆตอนนี้นะฮะ ผมยังคงกล้ารับประกันด้วยปากว่านี่คือหายนะของจริงนะครับผม เมื่อกี้รอบที่แล้วไม่มี Overhaul ด้วยซึ่งนรกครับผมบอกเลย เครดิตตรงนี้ เฮ้ย มีตกตายไหมเนี่ย ไม่เป็นไรใช่ไหม อ๋อมีชาร์จด้วยนะฮะ อ๋อโอเคโอเคแล้วเนี่ยมันเป็นการ dash หลบนะโอเค ถ้างั้นก็จะได้แก้อีกรอบหนึ่งนะ เอาขวาโอเค จัดไปมันได้ control ง่ายหน่อย ถ้า alternate ขวามีอีกนะผมก็จะด่าคนทำเกมแล้วนะครับผมเพราะแม่งไม่ไหวแล้วนะโอ้เดี๋ยว อ่าฮะ มี fall damage ด้วยนะฮะ โอเคทำ torch ฮะ ไอชิป 1เจลทำได้1ท็อต พระเจ้าช่วย <laughs> โอ้โห คือ ท็อต1กับ1อันกับ3อันนี่คือต่างกันราวฟ้ากับเหวเลยนะครับผมเพราะว่า3อันเนี่ย มันคือ3ต่อ1ไงนี่คือ1ต่อ1 1 1 1 1ถ้าใช้ผิดจุดประสงค์มันจะนี่เปล่าวะ โอ้โอ โอเค เดี๋ยวไปนะฮะ โอ้โห บังคับยากบันไลเลยนะฮะแม่งลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดเลยนะฮะ โอเคเอาเตะทิ้งก่อน เฉียดเฉียดเฉียด กระโดดยังยากนะครับผมโอ้โห ให้ตายเถอะกระโดดไม่มีความเป็นไปได้เลยนะ โอเค พอตรงนี้ก่อนเดี๋ยวตอนดึกค่อยลงมานะฮะ ตอนค่ำๆหน่อยค่อยลงมาดีกว่านะมีเชือก ผมชอบเพลงไอ้นี่มากเลยชอบเพลงเนี่ยโอฮอใส่อยู่แล้วนะฮะ ก็เดี๋ยว เจอไบโอน้ำแข็ง potion what the potion คืออะไร ไม่พังด้วยนะโอเค โอ้ โอ้ตัวอะไรอะไร ได้ไก่มาฮะพร้อมไข่นะฮะ เลือดด้วยนะฮะ ในบูมโอเค ทะเลทรายนะครับผมซาฮารานะฮะเอ้ยเอ้ยอ๋อโดนด้วยเหรอ โอ้เชี่ย ดาเตะคืออะไรดาเตะ แดกยาก่อนแดกยาก่อนโอ้โหแม่ง ยากมากนะ นี่ได้ด้วยเหรอ โอเคเดี๋ยวตั้งท่าก่อน ดูท่ายากละ โอ้โหท็อตแม่งยากจริงนะเนี่ย ม็อบไม่ม็อบเหรอ What the คือไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยว ลองเลยแล้วกัน ก็อตลี่ด้วยนะฮะ ใช้ยังไง จุดจุด จุดนะฮะแล้วก็โอเค เอาใช้แก้ขัดก่อนนะฮะแล้วก็เดี๋ยวคราฟของก่อนแล้วกัน ที่ควรจะใช้นะครับ โอ้ใช้แพงขึ้นนิดนึงนะเนี่ย แอบแพงนะเนี่ยเป็น2นะครับ8นะครับ โอเคใช้เนี่ยเดี๋ยวดีละ ต้องมาทำอะไรนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวทำลูกธนูนะฮะ มาแล้วครับมาแล้วครับ โอ้มีเล็งด้วยนะฮะ โอ้โหยิงทีแม่งลำบากไว้วอดเหมือนกันนะฮะ เฮ้ย โอ้ยแต่ชอบระบบนั้นเนี่ยยิงรัวๆได้นะ โอเคเลยโอเคเลยโอเคเลย ไม่กระรัวเหมือนนั้นแบบที่แล้วนะ แต่ที่ตัวนี้ยากหน่อยนะเนี่ย เอ้ยแดดหลบแล้วกูแดดหลบแล้วกู อ้าวเรียบร้อย ยังใช่นะฮะ โอเค เดี๋ยวไปอีกทางกันแล้วกันนะ นั่นนะอ้าวตรงนี้มีถ้ำทำไมเราไม่สังเกตวะ ฮอต8อันโอเค พร้อมกับความหายนะ อย่าพึ่งอย่าพึ่ง ไม่ใช่นี้ดิ อู้ ไอ้เชี่ย กูกดอัลเทอร์เนทไม่ทันนะไอ้ เฮ้ยไฟไหม้เหรอ เวตะไลเวตะไลแล้ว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  ชิบหายแล้วนะ ลืมไปแม่งมีไฟไหม้ โอ้โหเยี่ยมไปเลย เอาละครับงานจะงอกวินาทีนี้อีกแล้วนะฮะ บอกเลยหายนะมีจริงอีกแล้วนะฮะ หมดที่ยากเหลือ85เหรอ ทับตายไหมเนี่ย โอ้ค้างค้างค้าง ไม่ใช่มีค้างด้วย นี่ก็ได้เหรอวะมีค้างด้วยเนี่ย อุ้ยทึดโอเค ผมชอบหลักการแดชมันนิดหน่อยนะ เป็นการแดชที่แดชได้ดีนะ โอเคมีม้วนตัวด้วยเว้ย เจ๋งเป้งนะฮะ โอเคพอรอดพอรอดอยู่ โอ้ ไอ้เหี้ยไอ้เรียบร้อย ตายหาแล้วครับตายหาแล้วครับ เกิดเชี่ยอะไรขึ้นวะ เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วต้องกลับมาตรงนี้ละ อย่างน้อยก็ มีจุดให้พักเล็กน้อยนะครับผมแต่เดี๋ยวมันก็แป๊บเดียวแหละเดี๋ยวมันก็ไม่เล็กน้อยแล้ว เดี๋ยวไอ้นี่มีปัญหาอีกนะฮะ เอาแล้ว ไม่นะฮะ ผมกันชีวิตแล้วนะ เฮียแล้วเฮียแล้ว เยี่ยมไปเลยนะฮะปีกเดย์11แล้วเหรอวะ มาลุยต่อ วิ่งกระโดดเท่ากับเร็ว
วิ่งกระโดดเท่ากับเร็ว
อีกแล้วนะฮะ อาหารก็น่าจะกำลังได้ที่ที่ต้องกินแล้วนะผม เฮ้ยเหรียญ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  เฮ้ยเหรียญกระเด็น กล่องแรกนะครับผมอะไรเอ่ย รูนเรดาร์โอเคมันเสียนะใช้ไม่ได้นะ อ้าว ไม่ไหม้หรอกนะ โอเค โอ้กูยังต้องระแวงมันจะไหม้ไม่ไหม้ตอนนี้นะ เออ อ๋อเรากระโดดโดนมันได้ใช่ไหม โอเคเอ้ยได้อยู่ได้อยู่โอเคเริ่มมีแท็กติกเริ่มมีแท็กติกแล้ว เชียเชียเชีย มีติดคีย์ด้วยนะฮะ โอเค โอ้ ตายหาตาย อีกแล้วนะครับผม หลบได้ยังไงกูหลบได้ยังไงเมื่อกี้ ไอ้ชีวิตโอเคเหมือนมาทาดอร์นะ โอเค เฮ้ยโอเคโอเคโอเค เริ่มเป็นเราเริ่มเป็นแล้วนะ โอเค แล้วไป มาอีกหนึ่งนะฮะ โอ้โหเราสำคัญไปแล้วนะ คริติคอลจะใช้อัตโนมัติโอเคชาร์จคริติคอลนะ ไก่มานี่โอเค ไก่เราไปนะ เฮ้ยเจอ forest นะครับผมเอ้ยไม่เจอน้ำแข็งนะครับต้องรีบผ่านนะ รีบผ่านให้ไวเลยครับชิป กูมันจะหนาวก่อนเลยดิ ผมเกรงแค่นั้นนี่นั่นไงนั่นไงเดี๋ยวเป็นเรื่องนะ ต้องวิ่งผ่านน้ำนะฮะ มันเรียกบอลเลยแล้วแต่ผมจะไม่กดอีกแล้วนะฮะ ยังไม่ยอมกดเป็นครั้งโง่ๆครั้งที่สองนะ โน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 อย่างนี้ไม่ดีอย่างนี้ไม่ดีแน่ เอาละครับหนาวหนาวนะ โอเค รอดไป crimson อีกแล้ว crimson นะโอ้ ไม่ทัน โอเค แค่ให้รอดวันแรกอย่างยากนะครับผม ขอพอไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะผมสำหรับนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมเดี๋ยวหลังมาอีกทีหนึ่งนะครับผม อย่าลืมกด subscribe แชร์เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับผมสวัสดีขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ